เจเจเ
เจอวหนึ่งและวสอง
บา ลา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  ลาลาลา
กดเขียนเพิ่มเติมแล้วอัน
ลาลา
เขียนอ่อน
My father talked to me นะ เอานี้ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ได้ใจน้องเข้ามาน้องไม่รู้แมปอะไรของพี่หรอกค่ะ ได้ไหม ได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะเอาพี่ได้จะเข้ามาเลย My father told อ่ะออฟบี้หนึ่งแล้วสักอย่างเนี่ย เออแล้วนะ welcome to difficult difficult obby หนึ่ง อู้เล่นลูกบอลรอไม่ได้แล้วกัน มาฟาลามาโน ไม่ใช่ผิด ลองผิดแล้วหนึ่ง หนึ่งสองสาม ฉันมีโลกของเธอฉันมีโลกของฉันจะไม่มีวันที่เราจะได้รักกันไม่อยากให้ดีจะต้องเป็นวายร้ายและฉันก็รู้สึกเหมือนแค่วายร้าย เป็นได้ก็เธอ ไอ้แต่เธอจะรัก
พี่ลี
นายก็บอกตั้งแต่
พี่กำลังถ่ายทอดสดอยู่แล้วเห็นหน้าน้องแบงค์ด้วย
เจ็บใจ จริงเหรอ งานแล้วสดไหนไหนอะ
มาแล้ว
ในใน YouTube กำลังวาดอะไรใน Samsung Note สักอย่าง
จริงๆเหรอไหนดิ
เพลง Difficulty
เห็นหน้าน้องแบงค์
อ่า
Cause of Free
ไม่มีคนดูเลยใช่ไหม สวัสดีเขาก่อนสวัสดีเขาก่อน
เกมอะไร
ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ไลฟ์สดนะคะ
เกมอะไร
ในส่วนของแบงค์แฮปปี้
เฮ้ยทุกคนทุกคนพี่ด้าพี่ด้า
อะไร
น้องแบงค์ไลฟ์สดใน YouTube นะ
ไม่ได้
อะไรนะ
ไม่ได้พี่ไม่อนุญาต
น้องแบงค์
รีมาเร็วไปทางไหนก่อนอ่ะ
น้องแบงค์มันไม่ใช่น้องน้องแบงค์น้องแบงค์
ไหนไปทางไหนพี่
น้องแบงค์เขาแค่ไลฟ์สดวาดรูปแต่ยังไม่มีคนดูเลยแต่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวรอไปก่อนโอเคไหมอ่าไปไลฟ์สดคนเดียวเลยครับ
ว่าพี่ได้ถามว่าไป
เออน่าจะต้องไปทางนี้ทางนี้แน่ๆเลย โอเค ใครมาแข่งกันนะ พี่ด้าไปก่อนน้องไม่ได้ขี้โกง ไม่เดี๋ยวก่อนสิเดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เริ่มเลยเดี๋ยวก่อนสิหยุดก่อน หยุดก่อนได้ยินไหม อุ้ยไปก่อนนะจ๊ะตลกจริงเลย
อายุก็หยุด
ไม่ทันแล้วจ้า
ได้จะไม่แข่ง
เอาพี่ด้าแพ้แล้วผ่านน่ะ
แต่รถไม่ตกแล้ว
อะ ขึ้นไม่ได้อุ้ยตกเออ
เอ๊ะ
ทางไหนอ่ะ
ที่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
อะไรน้องก็ไม่รู้อ่ะ ยังไม่รู้เลย ก็เขาแค่ให้กระโดดไปไง เอ้า
ตอนนี้ก็ว่าเป็นพัดลมดูดอากาศแล้วครับ
เฮ้ย
อยากบอกแล้วอยากให้จ้า เจ้าของเซิร์ฟเวอร์
ใครพี่ด้าเจ้าของ พี่ด้าคือเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ตอนไหน ยากจังเลย
ขอวาดโทรศัพท์หน่อย
อย่าโม้นะครับน้องๆอย่าโม้นะครับน้องๆ
ที่ด่านไหน
ทำไมครับ
มาไม่เป็นเหมือนกัน
ทำไมครับทำไมครับ ปัญหาครับน้องๆอยากโดนช้อนแกงเหรอครับน้องๆ
เอาลูกอมแล้วอันลูกอมละ
อยากโดนช้อนแกงเหรอครับ อยากโดนช้อนแกงว่ะตื้อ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  สวัสดีครับผมจะแปมโฮอยากโดนอยากโดนช้อนแกงอยากอุ๊ยอะไร
นี่ด่านไหนแล้ว
อยากโดนช้อนแกงเหรอครับน้องๆ
โอ้ยเปิดแท็บดูดินะ แต่คนช้อนแกง
อุ๊ยไม่รู้ละแซ่ไม่รู้ละแซ่ เดี๋ยวน้องขอพูดคำนี้รอแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องชนะแน่นอนฟังนะไอด้าที่ว่าแน่ก็แพ้น้องนี้ไปนะจ๊ะ
พี่ขอลาไปอ่อนอ้อขอ ขอติด ขอ มากดไลค์กดแชร์
มีคนดูยังพี่แบงค์
กด subscribe ด้วยคนดูยังไม่มีเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาไอ้ยังไงอ่ะ อ๋อได้ อืมต้องต้องรอน้องสิ
ได้ยังรอไหมล่ะ
อ่ะรอนี้แล้วก็เดี๋ยวอันต่อไปเรามาแข่งกันโอเคไหม
น้องอยู่ด่านไหน
แล้วสดอยู่ป่ะ อ๋อยังยังนี่คนดูใช่ไหมเราไปก่อนได้แป๊บนึงไม่งั้นไม่ค่อยดัง
พี่ขอ อยากวาดสี่เหลี่ยมอีกหน่อย
มาแล้วใช่ไหมที่มาที่สอนมาตรงนี้ตรงนี้ก็ แต่เออเก่ง
ตกแล้วต่อตาน้องเลย
พอพี่ บางวันพี่ก็ปิดไมค์ไว้เลย เพื่อเพื่อไม่มีใคร มาพูดใส่พี่
อ๋อฮะ
ตอนนี้เอาวาดเสร็จเรียบร้อย
อะไรพี่ล่ะ
อะไรตรงนี้
อุ้ย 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 โอเคนั่งกันเถอะนะ
ที่ไหน
นั่งถึงตรงนี้
พี่ขอพักเชื่อ ชั่วคราวแป๊บหนึ่ง
ไปเลยไหม
ก็มาต่อแล้ว
เออใช่ไหม ว้าวเบ้เบ้เบ้
พี่อ้ออยาก
ไม่
อะไ
เนี่ยเวิร์บอะไรโอ้
วาดน้ำผมให้ดู
คอมันแห้ง คือฉันเล่ ธรรมชาโลชูมันฉันเละโอ๊ย วิโอโก อามาชาโลชูมันฉันเล่ ฮานอ เป็นนอวิวเลิกตื้อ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  โอ๊ยอะไรเนี่ย โอ๊ยยากจริงๆอันนี้
เสร็จ
อามาชาโลชูฉันเล่